ท่านฟังสนั่น
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธังชีวิตัง
ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชี
วิตังยาวนิพ
พานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉา มิ
นะโมอะระหะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมพุทธมะธัมมาสกวะกาตาเสวะเตนิคนะโมมหานาตัสสะปิวิสุทธเสระเตสิโนนะโม มัตยาตาตาตระตนาตยาสตานุกานะโม มะกาเตตาสกาตวะตวัตยาสปินะโมกาลัปปะเวนะวินาจันตุปัตตวานะโมกาลังนุภาเวนะสุปฏิโหตตาปทานะโม โวการัสสเตเชนะวิธิปิโหมิเตชวา
เสวนาจะพา
ลานาปันติตานันจะเสวนาปุจาจะปุจนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปฏิสกาตวจะโพเพจะกตะปุญญาตาอัตตัมมาปณิทิตาเอตัมมังคลมุตตมังภาวนาจันจะเสปัญจวินโยจะตุเตติตวสุภาติตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธกานังสสังฆโหอนาคุนานะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาตโยปทานันจะสังฆโหอนวาจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอา รติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโตจะธัมเมสุเวตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตสกันโตติจะกตัญญตากาเลนะธัมมัสสวนาเนตัมมังคลมุตตมังอันติจะโตวจาสกาสมนานันจะทัสนา กาเลนะธัมมสาปัจจาเอตัมมังคลมุตตมังตโตจะธัมมจริยันจาริยสัจจานัทัสนานิพพานตาติกิริยา
เอตัมมังคลมุต
ตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิติตาญาสนธรรมปฏิยโตตังวิรทังเวมันติตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวานะตาปัจจมปราชิตาตาปัจจโตติงคาจันติกันเตสังฆะรมุตตมันติ
โพชังโก
สติตังสาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยังเมติปัสสติโพชังคาจะตถาภะเลสมาสุเตกโพชังคาจาเตเตสาปทัสสินามุนินาสัมปทัสสาตาภาวิตาภุริกตา สังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมัยเยนาโถโมคคัลลานันจะตัสสะปังทิลาเนโกกิเตเทสวาโพจันเตสัตตเตสหิเตสตังอภินันทิตวาโรกาโมเจนตสังฆเนเอเตนะสัจวาเจนะ
ครับขณะนี้ก็เกิดปาฏิหาริย์ฝั่งศาลเพียงตาพระจันทร์เต็มดวง ครับนี่คือพิธีที่มีความขลังพลังศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าขอเงินกับพระจันทร์วันนี้3เส้น ที่ผมพูดให้ฟังนะครับ บูชารับพระราหู บูชารับพระเกศครับแล้วก็บูชาพระจันทร์เต็มดวงครับฝั่งศาลเพียงตา ก็ทุกท่านที่เข้าในพิธีวันนี้จะประสบความสำเร็จจะมีความอยู่เย็นเป็นสุขจะมีความสวยความงามจะมีความมั่งคั่งและจะเป็นผู้ที่หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
เอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพะ ภุมมานังเทวานา ตาสังตวาจาตุมหาราชิกาเทวาตาธรรมนุสาเวสุญญาตุมหาราชิกานังเทวานันตาทันตุตวาตาวติงสาเทวาตาธรรมนุสาเวสุตาวติงสานังเทวานันตาทันตุตวายามาเทวา ตาธรรมนุสาเวสุญญามานังเทวานันตาทันตุตวาตุติกาเทวาตาธรรมนุสาเวสุตุติกานังเทวานันตาทันตุตวานิมานรติเทวาตาธรรมนุสาเวสุติมานรตินังเทวานังสัทธังตุตวาปรณิมิตวตวาเทเทวาตาธรรมนุสาเวสุปรณิมิตวตวาเทนังเทวานังสัทธังตุตวาธัมมกายิกาเทวาตาธรรมนุสาเวสุเอตัมภควตาบาราณติยังมิเต ปัตเนมิกตาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังธรรมเนนวาอาปเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมนาวาเกนะทิวาโลกัสเมนติ
นกโร ตุสัมภโว
จนมาบังเกิดเป็นนานามาดับทุกข์นามาดับโศกนามาดับโรคนามาดับภัยนามาดับอันตรายใดๆทั่วทั้งโลกานามาดับทุกข์ทางกายนามาดับทุกข์ทางวาจานามาดับทุกข์ทางใจนามาดับทุกข์ภายนอกนามาดับทุกข์ภายในนามาดับทุกข์ทางเดินนามาดับทุกข์ทางแดนนามาดับทุกข์เดือนนามาดับทุกข์เอสิ่งใดไม่มีดับไปทันทีพุทธังปัตโตธัมมังปัตโต สังฆังปัตโต อิทาปัญญาปัตไต อุปาทาปัตเนียจันไดหายไปทันที ด้วยบารมีนะโมพุทธายามนุษย์ทั้งหลายเย็นกายทอด ธนตาทุกเต่ามนุษย์ทั้งหลายเย็นกายทอดธนตาทุกเต่าผู้ที่ปีศาจมันได้เย็นกายทอดธนตาทุกเต่าทุกโศกโรคภัยอันตรายใดๆอย่าได้บังเกิดมีน้อยจิตมีข้าข้ามนเวจีโรถึงนาทีข้ามนตัวมันมันเลยนิพพานทั่วหน้ากันเดิน
ตั้งใจเนาะตั้งใจทุกคนทุกท่านเนาะ ตั้งใจแต่เรื่องดีๆสาธุมีผัวดีๆมีเมียดีๆมีลูกดีๆมีธุรกิจดีๆใจคิดถึงทางใดก็ขอให้พบแต่คนดีๆเนาะ ตั้งใจนึกแต่เรื่องดีๆเนาะ นึกแต่เรื่องดีๆ ทำอะไรอะไรก็ขอให้เนาะปลูกมะพร้าวก็อ่อนออกลูกเป็นมะพร้าวเนาะ <laughs> ตั้งใจเนาะพระท่านจะบังสกุลเก่งให้5 วาระ นะ5 วาระนะ ตั้งใจตั้งใจ อ่ะนิมนต์ครับ
อภิลังวัตยังกายโยภะคะวิงอภิเสสติ สุโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวัคลิงคลัง อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอภิเสสติ สุโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวัคลิงคลัง อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอภิเสสติ สุโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวัคลิงคลัง อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอภิเสสติ สุโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวัคลิงคลัง อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอภิเสสติ สุโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวัคลิงคลัง
สาธุเอาดึงผ้าออกบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดเนาะ แล้วกลับหลังหันแล้วก็พับผ้าเรียบร้อยก็ใส่มือไว้ เดี๋ยวเราก็เอาผ้าไปถวายพระก็ทำบุญตามศรัทธา
ห่มผ้าขาวผ้าเหลืองกันเรียบร้อยโยมหันหน้ามาทางด้านพระนะครับ หันมาทางด้าน เดิมนะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ครับผม
ครับในขณะที่พระได้ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์นะด้านนอกพระจันทร์เต็มดวงอยู่ตรง ที่บวงสรวงนะฮะครับวันนี้ผมบอกว่าเป็นวันจันทร์ทุกคนขอเงินพระจันทร์ตามตำราโหราศาสตร์แต่ว่าสว่างวันนี้สามเด้ง รับ บูชาพระราหูรับบูชาพระเกศแล้วก็รับก็ขอเงินกับพระจันทร์นะวันนี้นะด้านนอกเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปดูเต็มดวงแล้วก็พระจันทร์ทรงกฎเขาเรียกว่า สุริยะปราคาให้จันทรปราคานะตามตำราครับก็ ขอทุกท่านที่อยู่ในที่นี้โชคดีรวยรวยเฮงปราศจากโรคภัยนะทำอะไรก็สมความปรารถนาทุกประการนะครับ
ใครเก็บผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลุกขึ้นนะครับนำผ้าไปถวายพระคุณเจ้าด้านหน้านะแล้วก็เตรียมเศษสตางค์คนละ10 บาท20 บาทถวายพระนะครับในการบูชาพระเอาให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยลุก อธิษฐานให้ดีเสร็จแล้วก็อธิษฐานให้ดี ถือเศษสตางค์ไปคนละเล็กละน้อยนะครับถวายพระคุณเจ้า ที่ท่านได้มาสวดพระคาถาดีๆให้กับพวกเรา เทียน โยมถือไว้ก่อนนะโยมไปถวาย เฉพาะผ้านะครับผ้าที่โยมได้แล้วก็ปัจจัยใส่บาตรด้านหน้าพระคุณเจ้านะครับโยมอธิษฐานดีๆนะครับอันนี้สิ่งที่เกิดพลังบุญในตอนนี้เขาเรียกว่า สัพพมงคลนะเทียนเก็บไว้ก่อนนะลูก สัพพมงคลทั้งหลายได้ครอบคลุมอยู่ในบริเวณประรำพิธี ได้อยู่เหนือเกล้าเหนือเกศาอันนี้คือบุญแรกที่เราได้เกิดใหม่ นะนี่คือบุญครั้งแรกเลยนะครับที่เราได้เกิดใหม่ในวันนี้หลังจากที่พระคุณเจ้าได้ประกอบพิธีให้พวกเราได้เกิดใหม่ได้รับพลังบุญได้รับพลังความศักดิ์สิทธิ์จากองค์พระราหูก็ดีจากองค์เทพเทวดาทั้งหลายในวันนี้ บุญครั้งแรกของเราเราจะทำเท่าไหร่ดี บุญนี้ฝากไว้กับเนื้อนาบุญในพระพุทธศาสนาให้คุณโยมนำปัจจัยนะครับ เตรียมไปให้พร้อมกับผ้าขาวนะถวายพระคุณเจ้าด้านหน้า อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ระลึกนึกถึงแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล บัดนี้ ชีวิตของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เกิดใหม่แล้วนับแต่บัดนี้ไป ขอผลบุญที่ได้ทำบุญถวายปัจจัยครั้งนี้จะได้ส่งเสริม ให้ชีวิตเราที่เกิดใหม่แล้วนี้พบแต่ความดีงามพบแต่ความเป็นสิริมงคลในชีวิตพบแต่ความสำเร็จพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองพบแต่คนที่ดีพบแต่ญาติมิตรสนิทที่ดีกัลยาณมิตรนะครับเทียนเก็บไว้ก่อนนะลูกเทียนเก็บไว้ก่อนถือไว้ก่อน เดี๋ยวเลขโชคเดี๋ยวค่อยมาดูกันเดี๋ยวเลขค่อยมาดูกันนะ เลขโชคมงคลวัดสว่างอารมณ์นี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้ก็ได้มอบโชคมอบรางวัลใหญ่ๆให้กับประชาชนให้กับญาติโยมมาแล้วมากมาย ถือปัจจัยนะลูกถือปัจจัยพร้อมผ้าอันนี้เราได้ ทำบุญครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกที่เกิดใหม่ในวันนี้ บูชารับพระส่งพระ กันให้เรียบร้อยเลยนะครับอธิษฐานจิตอธิษฐานใจดีๆนะ ครับผม นี่เลขก็มีนี่เลขโอ้โหเลขสวยๆทั้งสองอันเนี่ย นี่เลขจากพระราหูอาจารย์วันชัยจุดให้นะครับอันนี้แต่ผมชอบตัวนี้มากเลยเนี่ย เลขเบิ้ลซื้อง่ายหน่อยไม่ต้องหลายตังค์ ต้องถูกนะ ต้องถูกสักอันหนึ่ง ดูครับดู คุณโยมถวายผ้าพระคุณเจ้านะครับ ถวายปัจจัยใส่บาตร วันนี้เราได้สร้างบุญแรกกันแล้ว จิตใจผ่องใส อารมณ์เบิกบาน ผ่องใสบริสุทธิ์ เสนียดจันไรสิ่งไม่ดีหายไปสิ้นไปหมดแล้ว เป็นชีวิตใหม่แล้วนะครับ ไปกันโน่นไปถวายพระกันแล้วนะ ตอนนี้ใน ตัวทุกคนก็ถวายผ้าให้กับพระคุณเจ้าเรียบร้อยนะครับ นี่ตอนนี้มาดูเลขกันหน่อยอาจารย์วันชัยเชียร์เลข มีสองแท่งนะครับเลขอาจารย์วันชัยจุดสองแท่งแกบอกว่ามีทั้งลาวฮานอยมาเลสิงคโปร์ ลาว VIP ลาวปกติลาวธรรมดาลาวเฉพาะกิจลาวพิเศษ